สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะนิดก็จะมาพามาชมการทำงานนะคะของ ทีมงานเรานะคะ จิตอาสานะคะ วันนี้รถปูนก็มารถที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ไลฟ์สดไปนะคะ รถคันหนึ่งนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้คันที่สองแล้วนะคะ คันที่สองนะคะค่ะ มานะคะ นี่ก็จะถอยออกมานะคะเกะกะเข้านะคะ มาดูนะคะ การทำงานนะคะ ของทีมช่างนะคะ ทีมช่างจิตอาสานะคะ วันนี้เรา จะมาชมนะคะ การทำงานว่าจะเป็นยังไงอุปสรรคของเราก็คือรถปูนนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ เราก็จะมาชมว่า ทีมช่างจะทำยังไงนะคะ เพื่อจะได้มาเทปูนตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะ ค่ะพามาชมนะคะ เทไปแล้วนะคะหนึ่งคันรถนะคะรถปูนคิดว่าสองคิวนะคะ ตามที่ช่างว่านะคะสองคิวนะคะ ทั้งหมดปูนก็จะเป็นสี่คิวนะคะ เนี่ยค่ะ รถละสองคิวนะคะ ก็ค่ะมาดูกันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ ช่างเราก็จะเตรียมแล้วนะคะมาดูวิธีนะคะรถปูนเข้าไม่ได้เขาทำยังไงนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ช่างโดยผู้ชำนาญนะคะ มีแต่ช่างมืออาชีพรับงานเลยนะคะ วันนี้นะคะแต่ว่ามาเป็นจิตอาสานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะ จิตอาสาทุกท่านนะคะ ค่ะที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะคะ ใน การสร้างต่อเติมบ้านนะคะ บ้าน คุณ ป้านะคะ คุณป้าคำพันธ์ ประชานันท์นะคะ วันนี้นะคะได้เป็นผู้ ต่อเติมนะคะ บ้านผู้ยากไร้นะคะ ที่ได้รับคัดเลือกนะคะ กรรมการ คณะกรรมการของสรศรีเรานะคะทั้งสิบห้าท่านแล้วก็ ชาวบ้านนะคะ ก็ได้เลือกสรรว่าให้คุณแม่คำพันธ์ประชานันท์นะคะ เป็นผู้ได้รับ ต่อเติมบ้านในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทีมช่างก็จะมาช่วยนะคะ วันนี้จิตอาสานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ช่วงเช้านี้ก็ไลฟ์สดไปนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะนี่ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ ก็นี้ก็มาชมนะคะ บรรยากาศรถที่สองกันนะคะ ค่ะ ค่ะ เราทำยังไงนะคะ มาชมกันเลยนะคะค่ะ เมื่อรถปูนมาไม่ถึงเราก็ทำแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ใส่กระบะนะคะ แล้วก็ใส่รถเข็นมานะคะ ค่ะ ใส่กระบะเราใส่รถเข็นมานะคะ เห็นไหมคะ จะทำอย่างนี้นะคะ ช่างนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ก็จะมาเทนะคะ อืมค่ะนายช่างก็จะสั่งนะคะ โอ้นายช่างฮะเอาเอามันถูกที่นะคะนายช่าง โอ้ย ช่างใหญ่นะคะ น้องยศนะคะ ทีมงานนะคะ ก็เป็นญาติญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะทีมช่างนะคะ น้องยศก็เป็นน้องสาวผู้ใหญ่บ้านนะคะ น้องสาวผู้ใหญ่บ้านก็เป็นญาตินิดเองนะคะ ก็ญาติญาติกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ๋อรถทางนี้นะคะทางนี้นะคะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ รถมีสามคันนะคะ รถเรามีสามคันนะคะ กระบะสองแล้วก็ ไม่ใช่ กระบะโอ้กระบะหนึ่งอันนะคะ มีพูดผิดนะคะ กระบะ ไทยหนึ่งคันนะคะ รถเข็นสองนะคะ ประมาณนี้นะคะ วิธีทำนะคะเขาจะ ทำแบบนี้นะคะ รวมแรงรวมใจนะคะ ค่ะ สายบุญนะคะ สายบุญนะคะ รวมแรงรวมใจกันนะคะ วันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คาดว่าวันนี้จะให้เสร็จเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทีมช่างนะคะ ขอบคุณทีมช่างที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ วันนี้ช่างจิตอาสา ได้บุญร่วมกันนะคะ วันนี้ อันนี้ก็ มุมนี้นะคะ ช่างเยอะมากนะคะ วันนี้เยอะค่ะ เยอะกว่าตอนที่ไป ทำบ้านหลังแรกนะคะ เพราะว่าบ้านหลังแรกเนี่ยก็ช่างยังยุ่งงานอยู่นะคะ แล้วก็รับเหมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงที่ ดำนานะคะ ยังไม่เสร็จตอนนั้นนะคะ ช่างก็เลยไม่เยอะนะคะ ตอนนั้นตอนนี้ ช่างก็เสร็จภารกิจส่วนมากแล้วนะคะ จะเอาหญ้ามันหญ้า หญ้าสวนมันหญ้าป้ามแล้วก็หญ้ายางนี่ก็เอาเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเสร็จแล้วช่วงนี้นะคะ บุญห่อข้าวเสร็จเนี่ยก็จะเอาหญ้าเสร็จแล้วนะก็ก็เลย ไม่ยุ่งไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ ช่างว่างอยู่นะคะช่างว่างก็เลยมานะคะมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้ช่างประมาณ สิบกว่านะคะค่ะสิบกว่าท่านนะคะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ค่ะวันนี้ช่างว่าจะให้สำเร็จนะคะ วันนี้นะคะท่านอบตก็มานะคะท่านอบตสุทธิโสมอานหารนะคะท่านอบต บ้านเรานะคะ มีความมุ่งมั่นจะพัฒนาบ้านเราค่ะ เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะทีมช่างนะคะ ทีมช่างก็แข็งแรงมากเลยนะคะร่วมแรงร่วมใจคาดว่าช่างว่าจะให้เสร็จวันนี้นะคะ อีกไม่นานนะคะ จะใช้เวลา ไม่นานนะคะ ก็เสร็จนะคะ ค่ะ ช่างว่านะคะ ก็มารอชมนะคะ ว่าจะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ค่ะใกล้แล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้ว อีกไม่ นานก็นี่คิดว่าอาจคาดว่าจะเสร็จนะคะ เพราะว่ามุมนี้เสร็จแล้วนะคะ มุมนี้ได้แล้วนะคะ ค่ะ มุมนี้นะคะ ค่ะ มุมนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเหลืออีกมุมนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ไปก่อนนะคะท่านอบตจะไปก่อนหรือว่าจะให้รถเข็นไปก่อนนะคะ รอคิวกันเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ทีมช่างนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ค่ะ ดูนะคะทีมช่างนะคะไวมากนะคะปาดปูน เรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็งบนะคะ สี่หมื่น บาทที่ทางราชการให้มาก็จะได้หลังคานะคะ อย่างที่เห็นนะคะ มุงหลังคานะคะ แล้วก็สองสองที่นะคะ หลังคาข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนะคะ ที่มองเห็นแล้วก็พื้นนะคะ โดยอุปกรณ์ทาง ทางราชการหรือว่าทางหน่วยงานจะซื้อมาให้เราเลยนะคะ เราแค่ทำนะคะล่ะค่ะ เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำนะคะเนี่ยค่ะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมช่างนะคะจิตอาสาทุกท่านนะคะ แล้วก็ชาวบ้านสรศรีทุกคนนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ฟังแม่บ้านนะคะ แล้วก็ทีมช่างนะคะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ฝั่งนี้นะคะค่ะ ค่ะก็จะปาดปูนแล้วก็รอแห้งแล้วก็เป็นเซตนะคะ ก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่ ให้ความ เล็งเห็นความสำคัญค่ะ ของบ้านผู้ยากไร้แล้วก็มอบให้มานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณคุณ พี่นะคะพี่ประภัยวาดรูปเหมือนนะคะ ที่ช่วยร่วมบริจาคนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ช่วยค่ากับข้าวในครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ